สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเกม สอง มิติ ด้วยการใช้งานโปรแกรม Unity ในขั้นตอนที่แล้วครับเราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของการนำเอาไฟล์เสียงนะครับจาก Directory ต่างๆ เข้ามาสู่ภายในส่วนของโปรเจกต์นะครับก็จะได้ลักษณะไฟล์เสียงที่เป็นไอคอนในลักษณะสีเหลืองนี้นะครับจากนั้นครับเราจะนำเอาเข้ามาสู่ในส่วนของซีนของเกมนะครับยกตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะนำเอาไฟล์เสียงเข้ามาประกอบภายในตัว Object นะครับหรือว่าตัวโปรเจกต์ของเกมนะครับยกตัวอย่างเช่นต้องการที่จะใส่ไว้ภายในส่วนของ Main Camera นะครับทำการเลือกในส่วนของ Add Component นะครับและเลือกในส่วนของ Component ที่เป็น Audio นะครับต่อจากนั้นเลือกในส่วนของ Audio Source นะครับก็จะปรากฏนะครับแถบของ Audio Source ขึ้นมา ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของ Property เพื่อที่ทำการ Setting ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Setting สาม ดี Sound นะครับการ Setting สอง ดี Sound นะครับที่ Unity เตรียมให้เราใช้งานตัวนี้ครับเราเลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับโดยคลิกที่แถบของ Audio Clip นะครับในส่วนของ Component Audio ที่เราได้ add เข้ามาก็คือ Audio Source ตัวนี้นะครับคลิกในส่วนของ Audio Clip นะครับก็จะปรากฏไฟล์เสียงที่เราได้ add เข้ามาสู่โปรเจกต์ของเกมนะครับยกตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะ add ไฟล์ที่ชื่อว่า Abduction เข้ามาสู่ภายในซีนของเกมก็ทำการดับเบิลคลิกจากในส่วนของการ select audio clip นี้นะครับก็จะปรากฏชื่อไฟล์เข้ามาภายใน Component ของ Audio Source นะครับสามารถที่จะ add นะครับ Audio Source ได้ตามความต้องการของเรานะครับในโปรเจกต์เกมหนึ่งๆอาจจะมีไฟล์เสียงหลายๆตัวนะครับเราก็สามารถที่จะ add เข้ามานะครับภายในซีนของเกมได้ตามความต้องการ ต่อจากนั้นเราก็จะทำการเขียนสคริปต์นะครับเพื่อที่จะทำการควบคุมนะครับให้เล่นไฟล์เสียงตามความต้องการของเรานั่นเองยกตัวอย่างเช่น มีการคลิกเมาส์และเล่นไฟล์เสียง มีการชนกับตัวละครศัตรูและเล่นไฟล์เสียง มีการเก็บไอเทมและเล่นไฟล์เสียงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในขั้นตอนถัดไปครับ ขอบคุณครับ